โรงเรียนบ้านวังน้ำเย็น ตั้งอยู่หมู่ที่ แปด ตำบลนาโบด อำเภอวังเจ้า จังหวัดตาก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาตากเขตหนึ่ง เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลศึกษา ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านวังน้ำเย็น จัดบรรยากาศสภาพแวดล้อม สะอาด ร่มรื่น สวยงาม มีมาตรการรักษาความปลอดภัยภายในสถานศึกษา วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านวังน้ำเย็น นักเรียนสามารถอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น และรักษาวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น อันเป็นเอกลักษณ์ของตนเอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา คำขวัญประจำโรงเรียน คุณธรรมนำความรู้ อยู่อย่างพอเพียง โรงเรียนบ้านวังน้ำเย็น เป็นสถานศึกษาขนาดกลาง มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก คน ข้าราชการครู สิบ คน บุคลากรทางการศึกษา สาม คน โดยมีนายชัยวัฒน์ชูสุวรรณ เป็นผู้อำนวยการ จากพันธกิจร่วมกัน สู่ความมุ่งมั่นในการพัฒนาสถานศึกษา ทำให้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ได้มีการบริหารจัดการ และบูรณาการทุกภาคส่วนอย่างมีประสิทธิภาพ ตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ ภายใต้การบริหารงานตามโครงสร้างทั้งสี่ฝ่ายดังนี้ สำหรับกลุ่มงานบริหารวิชาการโรงเรียนบ้านวังน้ำเย็น ได้บริหารจัดการหลักสูตร และการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครอบคลุมความต้องการของผู้เรียน ชุมชน และท้องถิ่น มีการจัดแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยครอบคลุมภูมิปัญญาท้องถิ่น ส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และเนื่องด้วยสถานการณ์โรคติดต่อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้โรงเรียนไม่สามารถเปิดการเรียนการสอนได้ตามปกติ จึงต้องมีการประชุมครูในการจัดรูปแบบการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนได้รับการศึกษาอย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยโรงเรียนใช้รูปแบบการสอนแบบ on hand และแบบออนไลน์ การบริหารงานแผนและงบประมาณจะยึดหลักการมีส่วนร่วมของทั้งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและผู้ปกครองนักเรียนในด้านการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณและการจัดซื้อจัดจ้าง นโยบายของกลุ่มงานคือ โปร่งใส ตรวจสอบได้ และเน้นส่วนรวมเป็นหลัก มีการกำชับ กำกับ ติดตาม การจัดซื้อจัดจ้างให้ตรงตามระเบียบการบริหาร ด้านงบลงทุนและสิ่งก่อสร้างจะยึดคุณภาพของผู้เรียนเป็นสำคัญ สำหรับการบริหารงานบุคคล มุ่งเน้นให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการพัฒนางานของเรา และส่งเสริมบุคลากรในโรงเรียนพัฒนาตนเองให้เป็นมืออาชีพ รับการประเมินทำให้มีและเลื่อนวิทยาฐานะ จัดทำมาตรฐานภาระงานสำหรับบุคลากรในสถานศึกษา และประเมินผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานภาระงาน โรงเรียนบ้านวังน้ำเย็นได้บริหารดำเนินการจัดทำแผนงานโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สื่อ เครื่องมือ นวัตกรรมที่ใช้ในการดำเนินงานและการออกเยี่ยมบ้าน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนที่มาอยู่ในโรงเรียนของเรา มีทั้งความรู้ ทักษะการปฏิบัติตน ทักษะการปฏิบัติงาน และเจตคติที่ดี เพื่อนำไปใช้ในการดำรงชีวิตอย่างมีความสุข เรียนบ้านวังน้ำเย็นได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสองดาวเพื่อปลูกฝังด้านคุณธรรมมีแผนพัฒนาคุณธรรมที่เป็นระบบและมีการประเมินโครงการคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้โรงเรียนบ้านวังน้ำเย็นได้เข้าร่วมกิจกรรมโครงการ To be Number One และได้จัดชมรม To be Number One ขึ้นเพื่อให้บรรลุเป้าหมายวัยรุ่นและเยาวชนมีกระแสนิยมการเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดตลอดจนผู้เรียนมีภูมิคุ้มกันทางจิตใจสามารถดำรงความเข้มแข็งในการต่อต้านยาเสพติดและส่งเสริมความสามารถกล้าคิดกล้าแสดงออก ในด้านผลงานนักเรียน เด็กเก่งวังน้ำเย็น สู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ คณะครูได้ส่งนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันทักษะทางวิชาการ เพื่อส่งเสริมและแสดงศักยภาพในตัวผู้เรียน อีกทั้งสนับสนุนให้ผู้เรียนแสดงความรู้ ความสามารถได้อย่างเต็มศักยภาพ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ส่งนักเรียนแข่งขันทักษะทางวิชาการ การแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาไทย การแข่งขันคัดลายมือ การแข่งขันอ่านนอสนอ ซึ่งนักเรียนได้รับรางวัลด้วยความภาคภูมิใจ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ได้ส่งนักเรียนเข้าแข่งขันทักษะทางวิชาการ การแข่งขัน เอ แมท การแข่งขันคณิตคิดเร็ว ซึ่งนักเรียนได้รับรางวัลด้วยความภาคภูมิใจ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี ผลงานการแกะสลักผลไม้ ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับเขตพื้นที่การศึกษา และได้เป็นตัวแทนเขตพื้นที่การศึกษาในการแข่งขันในระดับภาคเหนือ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ได้ส่งนักเรียนเข้าแข่งขันมารยาทไทย ซึ่งได้รับรางวัลทั้งเด็กนักเรียนปกติ และเด็กนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ปรัชญาชีวิต เศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนของเราได้น้อมนำคำสอนของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาปรับใช้ในการดำรงชีวิต เพื่อให้นักเรียนทุกคนใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานของความพอเพียง เช่นการเลี้ยงไก่พันไข่ การปลูกผักที่แปลงเกษตร เพื่อนำมาเป็นอาหารกลางวัน และสร้างรายได้ให้กับนักเรียน